สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับใน CBR party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวอักษรต่างๆที่ที่แปะไว้อยู่ฉลากของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องแต่ละกระป๋องนะครับที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนี้นะครับแต่ละ แต่ละตัวอักษรนั้นมันมีความหมายยังไงที่ไปที่มามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็รวมถึง เบอร์น้ำมันเครื่องนะครับมาดูกันยังไงนะครับแล้วก็ดีเซลใช้กับรถยนต์ดีเซลใช้กับเบนซินได้ไหม น้ำมันเครื่องของรถยนต์สามารถเอามาใช้กับ CBR ของเราได้ไหมนะครับวิดีโอนี้ก็จะมีคำตอบให้นะครับโอเคนะ อ่า อันดับแรกเลยนะครับที่เราเราควรจะดูก็คือค่าความหนืดนะครับค่าค่าความหนืดอ่า ค่าความหนืดของของน้ำมันเครื่องนะครับเขาดูกันยังไงนะฮะ ค่าความหนืดดูกันยังไงค่าค่าความหนืดเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองค่านะครับก็คือค่าความหนืด นะครับในอุณหภูมิเย็นนะครับในอุณหภูมิเย็นแล้วก็ ค่าความหนืดที่อุณหภูมิ สูงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอย่างตัวนี้ก็ได้ครับ ก็คือตัวนี้ให้ดูครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ สิบ นี่ก็คือสามารถคงสภาพคุณสมบัติการหล่อลื่นนะครับที่อุณหภูมิในระดับ สิบนะครับในระดับสิบนะครับ อุณหภูมิเย็นยิ่งตัวเลขตัวหน้านะครับยิ่งน้อยยิ่งน้อยทำให้ ค่าคงสภาพการหล่อลื่นนะยิ่งทนอุณหภูมิที่ที่ที่น้อยลงไปได้ได้ได้ ได้เยอะนะครับ ซึ่งเราก็จะสังเกตได้จาก จาก อะไรนะ เหมือนเหมือนเหมือนเราเราทอดเราทอดปลาใช่ไหมทอดในกระทะเราเนี่ยถ้าเราทิ้งค้างคืนมันจะเกิดการเป็นเป็นไข่ใช่ไหม อ่าเวลาอุณหภูมิเย็นๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวเลขข้างหน้าก็เป็นการคงสภาพของน้ำมันเครื่องนะครับยิ่งตัวเลขน้อยนะครับยิ่งศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ อะไรแบบเนี้ยมันก็จะยิ่งแบบเครื่องเย็นๆจัดๆนะครับถ้าเรามีโอกาสได้ไปแชงกรีล่าได้ไปเมืองจีนนะครับได้ไปขึ้นภูเขายอดดอยสูงๆอย่างนั้นอากาศเย็นๆติดลบนะครับ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะ CBR คันนี้แต่ว่าคือถ้าถ้าจะไปภูมิประเทศลักษณะนั้นเราควรจะใช้น้ำมันเครื่องที่ที่ผมแนะนำมาเมื่อกี้ครับมันจะเป็นศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ อย่างเงี้ยนะ ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าสำหรับถ้าเราขี่ปกติธรรมดาในประเทศไทยเรานะครับก็ สิบห้า นะครับ สิบถึงยี่สิบ ประมาณนี้ผมตีรวมๆสิบถึงยี่สิบ ก็สามารถใช้ได้ปกติอยู่แล้วนะครับ อย่าง Castrol ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Castrol Active นะครับ Active ก็จะมี ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ก็ ยี่สิบ ก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ ก็ถือว่าดี ดีนะครับ ตัวนี้ Active ตัว ต่อมาที่เป็นพัฒนาขึ้นมาจาก Active ก็จะเป็น Castrol Power หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ฉลากไปแล้วหายไปแล้ว เพราะว่าผม ผมใช้มานานมากแล้ว นะครับ ก็ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ สามสิบ สี่สิบ สามารถใช้ได้ โอเคนะ ตัวต่อมาความหนืดตัวต่อมาก็ความหนืดที่อุณหภูมิสูงนะครับ ก็คือตัวข้างหลังนะครับ ตัวข้างหลัง ก็คืออย่างนี้ครับ จะมี สี่สิบ อ่ะมี สามสิบ นะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนตัวหน้าก็จะเป็นขนาดเบอร์ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็มีมีของผมอีกอันนึงก็เป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอาไว้หยอดโซ่อย่างเดียวเลย เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ เอาไว้หยอดโซ่อย่างเดียว ซึ่งข้างหลังเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยมันจะยิ่งยิ่งตัวเลขมากนะครับ ก็จะยิ่งคงสภาพความความหนืดนะครับ ความหนืดไว้ ไว้เยอะนะครับยิ่งมากก็ยิ่งหนืดอย่างเงี้ยเบอร์ เก้าสิบ นะครับ ก็ไหลแบบหนืดถึงหนืดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตพวกจาระบีนะครับ พวกจาระบีก็จะจะจะประมาณ สองร้อย กว่ามั้ง ผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นจาระบีก็จะเป็นแบบเป็นก้อนเลยเนาะประมาณเบอร์ สองร้อย สามร้อย นะครับ นะสำหรับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ เรานะครับ เบอร์ที่เหมาะสมในการใช้ก็เบอร์ สามสิบ เบอร์ สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเครื่องฟิตๆหน่อยก็เบอร์ สามสิบ นะ ของผมก็ใช้มาประมาณ สี่หมื่นกว่ากิโลแล้ว ก็ใช้เบอร์ สี่สิบ นะครับ เพื่อทำให้รถมันเสียงเงียบนะครับ เสียงเงียบ เพราะว่ายิ่งยิ่งเบอร์หนา มันก็ยิ่งจะเกิดเขาเรียกว่าเกิดฟิล์มนะครับ เกิดชั้นฟิล์มที่หนามากขึ้นนะครับ แต่ว่าชั้นฟิล์มที่หนามากขึ้นนี่ก็จะทำให้เกิดความความฝืดนะครับทำให้เครื่องยนต์เรานะมันจะมัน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 จะฝืดขึ้นนะครับ แต่ว่ามัน มันก็จะทำให้เสียงมันเงียบเนาะ แล้วก็ไม่สูญเสียกำลังอัดนะครับ มันทำงานมาแล้วมันเกิดช่องว่างมากขึ้นนะ ครับก็ก็ลองใช้กันดูนะครับ แต่เบอร์ สามสิบ ก็เบอร์ สามสิบ จะทำให้เครื่องยนต์เรามีประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพเนาะ เพราะว่ามันลื่นไง มันลื่นมันลื่นนะ แต่ก็ ก็อาจจะสึกหรอเร็วหรือเปล่าครับ อย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้ก็ต้องต้องต้องพิจารณาเป็นเป็นคันๆไปนะครับ แต่ก็ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ เบอร์ สามสิบ เบอร์ สี่สิบ ใช้ประมาณนี้นะครับ เบอร์ ห้าสิบ ก็ ก็เยอะไปหรือเปล่า แต่ก็หลายคนใช้นะครับ แต่ว่านอกจากเบอร์ของน้ำมันเครื่องแล้ว ก็ยังเหลือ การคงสภาพความหล่อลื่นของน้ำมันเครื่องเนี่ยก็คือ เกรดนะครับ เกรดในการ เกรดในการเขาเรียกอะไรมาตรฐานเขานะ เกรด เกรดของการกระบวนการผลิตนะครับ การคงสภาพ ในการใช้งานนะครับ ว่านานมากน้อยกี่กิโลเมตรเนี่ย เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย ในวิดีโอต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คร่าวๆเนาะเอาเอาเอาความหนืดนี่แหละซะก่อนเอาความหนืด ซะก่อนครับตัวนี้ก็เป็นของดีเซลนะครับดีเซลดูยังไงคือดีเซลเดี๋ยวเอาไว้วิดีโอต่อไปนะครับดูยังไงเป็นเบนซินดูยังไงเป็นดีเซล นะครับ เนี่ยฮะ แล้วเกรดต่างๆนะครับแล้วน้ำมันเครื่องไอเนี้ย ของ Honda เองนะครับอยู่ในเกรดไหนนะครับ เรารู้อยู่แน่ๆนะเนาะเป็นเบอร์สามสิบนะอยู่ในเกรดไหน เอาไว้วิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวมีคำตอบให้หมดเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าจะมีสาระไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องของการเลือกใช้นะครับ เลือกใช้ ในการเลือกใช้เบอร์ของน้ำมันเครื่องนะครับ เลือกใช้ก็ก็นานาจิตตังนะครับก็ใช้ใช้กันไปนะครับเบอร์สามสิบใช้ได้ครับเบอร์สี่สิบใช้ได้ครับน้ำมันเครื่อง Honda ใช้ได้ น้ำมันเครื่อง synthetic ใช้ได้ semi synthetic ทุกอย่างก็ใช้ได้นะครับ ขอแค่อย่าให้ขาดนะครับโอเคเนาะ สำหรับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบเราก็เป็นรถที่เหนียวทนถึกอยู่มันพอสมควรครับ กินได้หมดครับ <laughs> มัน อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวจะมาแนะนำต่อ ครับอ่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ